สวัสดีค่ะ วันนี้นุชมีแขกพิเศษมาเยี่ยมบ้านนุช ดูเดี๋ยวดูดูให้วิว นี่ฝนกำลังอ่อยนะคะ นุชเพิ่งเปิดเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมาหนึ่งมิถุนา วันนี้มีแขกพิเศษมาเยี่ยมบ้าน มาจริงๆมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ไปชิวิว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 เน
ครับ สวัสดีค่รับสวัสดีครับ
ยังรอเหมือนเดิมเนาะ แน่
หล่อหล่อลงลึง
ลุงพูนะลุงพูน Channel
พอนะ จบ
เซาะกินเซาะแอล เออเอ้ยอุตส่าห์ชมกระเป๋าลงลึง
กระเป๋าหลงลึงครับผม
วันนี้เนาะลุงพูนมาแอลก็จะ
ครับ
ตอนเนี้ยกี่โมงแล้วเนี่ยเก้าโมงเกินละยัง
เก้าโมงครึ่ง
เอ่อแขกผู้มาเยือนก็ยังไม่ได้กินข้าวงายนะคะ <laughs> กำลังจะทำอาหารเนาะ
เป็นอย่างครับเดี๋ยวผมกินน้ำอ่าอย่างนั้นน้ำหม่อนน้ำอย่างไปก่อนก็ได้ครับ
ตั้งแต่แต่คืนแล้วเนาะ
ครับ
อ๋อสลบตั้งแต่แต่คืนรู้น้ำนี่มันแรงเนอะลุงพูนเนอะต้องอืมต้อง
แรงเต้นนะครับ เหมือนโดนนั้นต้นหม่อนล้มใส่ล้มทับอย่างไรหมูครับ
ต้อง <laughs> โดนฟาดไปหลายอย่างเนาะแต่คืนเนาะ
โดนฟาดไปหลายอย่างครับ
เออแม่นค่ะลุงพูนเอาแซลมอนมาฝากทอกินประกัดกัน
อ่า ครับช่างขวัญช่างขวัญก็เอามาเนาะ เอามากันเมื่อวาน
แม่นค่ะ ตอนแรกโค้ดอีว่าเอาปลาทูมาก็เลย ห <laughs> น้างอยหน่อยเนาะ
เป็นไงครับเอาปลาเอาปลาทูมาเป็นไง
<laughs> ข้ออาหารทะเลอย่ะ
ก็บอกว่าอยากกินอาหารทะเลครับผมเลยจัดมา
อืม ก็ลุงพูนเอาปลาทูมาก็เลยให้แม่ตำน้ำพริกกะปิให้เหรอ <laughs> เข้ากันเข้ากันเนาะเออ
ครับ โดนโดนนะครับโดนส่วนกลับครับ แล้ววันนี้จะมาอย่างครับวันนี้
วันนี้ วันนี้ก็ลองจะเฮ้ นี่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 นอกจากอวดจะอวดจะอวด
จะอวดนะครับพัดลม่
นี ปัจจัยเขา
ฮาตาริใช่กะ
เปิ้นฝากเปิ้นฝากของมาเฮ้อ
โอ
อ่า
้
มาฮู้ว่าเป็นอะไรอย่างเนาะของอ่า
นี่เลย ครับ
เคอรี่เพิ่งมาถึงนะคะ
อืม
เดี๋ยวก่อนจะลองดูนะว่ามันคืออะไร
เคอรี่มาส่งได้บอ
อันนี้รบกวนลุงพูนเนาะ
ครับได้ครับ
ดูเราดูก่อนว่าคือ มันคืออีหยัง
ไหนครับมันคืออะไร
อ่านึกก่อนผมรู้ว่ามันคืออะไรหยังเพราะว่าเปิ้นฝากมาให้นุช วันนี้ก็ไฟดับเห็นแต่ลุงพูนมาจะได้แน่
ครับไฟดับ
แต่คืนเดือดร้อนกันเพราะว่ายุงครบ
<laughs>
<laughs> ฝนมันตกสุดคืนแล้วก็อัน
ยุงครบ อืม
ไฟก็เลยดับถ้ามาเมืองคองนี่ ฝนตกไอ้นอนนาหน้าฝนนี่มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาเลยนะครับ
เข้ากันขนาดเลยค่ะฝนตกไฟต้องดับเนี่ย
โอ้โห ถนนหนทางนี่มานี่แบบอื้อหือ
เป็นได้พ่ออาอาลุงพูนรีวิวคนอื่นคนอื่น
เหมือน เหมือนกับขี่รถ
ขี่รถขึ้นสวรรค์
ลงน้ำตกมาอย่างไรอย่างนั้นครับผม
หมายความว่าอย่างไรลุงพูนฟังให้มันชัดเจน
<laughs> คือน้ำมันไหลออกลงจากถนนนะครับเป็นเส้นเป็นสายอย่างนี้เลย
อ๋อ เพราะว่า ถนนนี่ดีแล้วเนาะไปแต่งใหม่หมดเลยค่ะ
ครับ ถนนดีก็จริงแต่น้ำแรงกว่าเดิมเยอะเลยครับ
เจ้าว่ามันไหลมันไหลคล่องแล้ว <laughs> มันกว้างกว่าเดิมน้ำก็เลยดูตั้งไหล
<laughs> ครับ แล้ววันนี้ไฟกระดับ ไฟดับนี่เป็นอะไรอย่างที่แบบว่าเป็นปกติของเมืองคองครับผม
แม่นถ้าฝน
ถ้าวันไหนไฟมานี่คือไม่ปกติว่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> ถ้า
เพิ่นว่า
ถ้าหน้าฝน ไฟมันต้องดับ
ครับ
โทรศัพท์ก่อนจะค่อยมีขึ้นนะคะเพราะว่าไฟมันดับเนาะ
อย่าว่าแต่บ่มีคลื่นเลยครับ มันบ่มีคลื่นเลยครับมันใช้ไม่ได้เลยครับ
มีเลย
ใช้อะไรไม่ได้สักอย่าง
เพราะว่าอันนี้อย่างอัน
อืม อันนี้หยัง
ทางบ้านลุงพูน
ครับ
ติดต่อได้นี่มันจะหนีเนาะไฟมันดับนะเจ้าเจ้า
ครับ ไฟมันดับครับผม หลังจากคลิปนี้ออกไปก็ถ้าจะถึงบ้านแล้วก็เริ่มเหรอ <laughs> กว่าจะได้อัปโหลด
ปล่อยคลิปมาได้เนาะ
ปล่อยคลิปมาได้
ปล่อยคลิปมาได้แฟนลุงพูนก็ใจเย็นๆหน่อยนะคะอันนี้ไอ้หยังอะลุงพูน
อาอันนี้หยังครับ เพิ่นเอาหยังมาให้นี่
อืมเป็นห่วงเป็นใยกระดาษทิชชู่เจ้า
อื ม
อนามัยเออใช่อันนี้มันเป็น
<chuckles>
ไม่ใช่ลุงพูนเป็นที่มันกรองโอ้ยลุงคุณลุงน่ารักมากแต่ที่มันกรองอะอย่างก็อันเนี้ยอันเนี้ย
อืม กล้องหยังครับ แมส
เออเออแมสแมส
ที่กรอง <chuckles> ผมก็นึกว่าที่กรองกาแฟ
ที่กรอง ที่กรองแมส
อ่าเพิ่นมีแมสมาให้นะครับ อันนี้เอาไป เปิ้นเอาไปแจกกะครับ
ก็เปิ้ลถ้าจะเอามาไว้แบบให้ลูกค้านวดห้องอย่างนี้นะคะโอ้ชอบ
อ๋อ โอ
โอ้เป็น้ใจมาบ้านนวดเนี่ยปลอดภัยนะ
สามสิบห้า ดีกรี อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <chuckles>
ก็ตั้งแต่ปากประตูชีพตั้งแต่หัวถึงตีน
<laughs> คุณนุชต้องงี้ เอาไปใส่น้ำน้ำคุอะครับ
สายปลดไหมเนาะ
เอาน้ำคุวางไว้เลยครับใครมาก็ตักราดหัวเลย
เออเอาเอามา
อืม
ฉีดตั้งแต่อันหัวถึงตีนเลยเนี่ยแต่เข้าบ้านนวดไม่ต้องเลย
ครับ อืม อันนี้หยังนี่ครับ
หาคุณ
อันนี้อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ยโอ้โหนี่เป็นแกลลอนซ้ำโน่
อ๋อ ท่อแกลลอนเลยครับน้ำมัน
ลำเดือลำเดือให้ได้ตักลาด
<laughs>
แอลกอฮอล์เนาะเป็นโอ้
โอ้โฮ
ยตักลาดโอ้ยปลอดภัยนะคะเพราะรักมันปลอดภัยนะคะ
จริง ๆแอลกอฮอล์ที่นี่บ่ต้องก็ได้นะครับ
เยอะค่ะเยอะ
เพราะว่าที่นี่เยอะมากครับ <chuckles>
ลุงพูดกับเจอไปละ
อื้อฮือ อันนี้ อันนี้ก็เหมือนเหมือนกันนะครับ
อันนี้อันนี้กองบันไดกองกระแทกอันนี้คือเนี่ย
เหมือนเดิม
ที่มันใส่หูดังนะเนาะกองบันไดกองเปิ้ลเอามาได้พวกนี้อย่างคะ
อันนี้หยังครับ อันนี้แลคตาซอย
มาขนมกัน มันใกล้เคียงนะ
ใช่ก่ะ
<laughs> แต่ซอย
<laughs>
ถ้าฝากแล้วแต่ซอยมันต้องก็ได้ซื้อกินคนเดียวดีกว่าเนาะลูกร้าน
ซื้อกินคนเดียวเหรอ
นัก
อะหยังเอ่ยอะไรโอ้โฮ
คุณอย่างแม่เอา
ถั่วตัดครับท่านผู้ชม
เอาละ แม่เป็นเบาหวานแล้วหมอ
ใช่ครับ <laughs>
อุตส่าห์เบรกพระอาจารย์ว่าห้ามว่าขนมมานี่ขนมนะจ๊ะอู้กระยาศาสตร์นะจ๊ะ
อืมโอ้โฮ กระยาสารทเหรอครับ
โอ้ได้ซีลโซนซิงตัวนะ
อืม ผมก็นึกว่ากระเบื้องปูพื้นนะเนี่ย
ยังไงแม่
<chuckles> ว่าเล่นครับ ว่าเล่น เดี๋ยวจะโดนด่าแล้ว <chuckles>
โอ้ได้เกาะ โอ้ถ้าจะลามหอมของคุณ
ครับ
เนี่ยมีหลายอย่างเฮ้ย
อันนี้หยังครับ
กระยาศาสตร์
กระยาสารท
สูตรโบราณนะเจ้า
อืม
แปดริ้วโอ้คุณลุงมันบอกว่าลุงไปแปดริ้วลุงก็เลยซื้ออันของมาฝากอีกแบบ
ครับ
ไม่ได้เหรออืม
อันนี้จะกินเลยเหรอครับนี่
ได้ลองชิมหอมได้ด้วยอันตรายแต่ชิ
อ๋อ นึกว่าจะเอาแอลกอฮอล์เทใส่ แล้วก็กิน <chuckles>
เอาจิ้มให้ก่อนค่ะว่ามันทำก่อน
อืม ชิมดูครับ
อืมเขาก็บอกว่า
อ้อ อี้ก่า เหมาะขนาด <laughs> เออ
อีกาเนาะกัน แม่เนี่ยมันควรจะกินเนาะ
ครับ
น่าจะเคี่ยวปอมเลย
<laughs>
บ้านปลอมจะรูดออกมาได้แล้วเจ้าหวานหวานมาก
อืมเคี้ยวไปอันไหนกายศาสตร์อันไหนเคี้ยวหมูเคี้ยวไป
ลุกลุกลุกกวาบความนี่คือเหรอที่ลองฟันปลอม
<laughs> เออเมียเสียหมดครับคุณนุช
อืมเยอะมาก
<laughs>
เยอะมากอืมเดี๋ยวต้องฝากเอาแบบที่
เปิ่นอุตส่าห์มาให้
ที่ขวัญกับลุงพูนเนาะ
ครับ โอ้โห
หนึ่งกล่องผ่านไปแล้ว
กล่องต่อไปกล่องนี้ใหญ่ครับ
อร่อยเนอะอร่อยนี่อร่อยเนอะ
อันนี้คือพัดลมฮาตารินะครับไม่ใช่ครับ
พัดลมฮาตาริ
อืม ปกติ
พัดลมฮาตาริหรือว่า มิซูมิชิหรืออะไรอย่างก็แล้วแต่มีประโยชน์นะคะไฟดับเลย
ครับ ไฟดับ
แก ครับ
สู้พัดมือไปได้เนาะแม่เนาะ
อย่างน่ะ
อะอย่างอะ
อะไรน่ะนี่ไง
อะไรครับ
คืออะไรฮะ
มันคืออะไร
คืออะไรบรรลุงกงกัง คุณลุงนี่ใจดีมากคราวที่แล้วฝากเกลือฝากของทุกอย่างมาให้นุชบ่อยบ่อย จริงๆแล้วลุงกับนุช ที่ฝากมานี่นะคะ
อันนี้ฝากมา
เราไม่เคยเห็นหน้ากันนะ
อ๋อ
เราก็เป็น เอฟ ซี ไปได้นะคะ แต่คุณลุงใจดีมาก
อันนี้ฝากมาจากไหนครับผม
ชลบุรี
โอ้โหชลบุรีเลยนะครับ กล่องใหญ่มากครับ
เป็นอย่างไร
อะอย่างอ๋อ อะไรเอ่ยอะอย่างอ๋อ
เขาอย่างฮะโอ้เตาลุงพูนเอามาจีลุงพูนเอาไปใจ
โอ้โห โอ้โห <laughs> เต่ามันต้องมาจีลุงพูนครับลุงพูนนี่โดนจีตั้งแต่บ้านแล้วครับ <laughs> โอ้ เต่าเต่าเต่า
อืม ไปลุงพูนไม่เสี่ยงตังค์มาเนี่ย <laughs> ว่าได้ลองเตาออกมาฮะคุณลุง
ก่อนนะว่า เป็นยังเอาแต่มันเนี่ยกะเนี่ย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 อันนี้ครับเนี่ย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 
หมาเนาะจีหมูจี
<laughs>
ยองโตเนาะ
หมากับจี
เต่าย่าง
โอ้เต่าใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ลุงพูน คุณลุงก็บอกว่าป้าแต่งเอง
ต้อง ยังมาแกะหมดหมดแล้วครับ <laughs> ออกแล้วออกยาก
เนี่ย
โอ้โหอันนี้เป็นทำเองเหรอครับเนี่ย
ใช่คุณลุงเองเนาะทำทำทำโต๊ะก็ทำเองนะคะทำ
อืม
โต๊ะตัว ตัวเนี้ยลูกคุณลุงสองตัวเนี้ยคุณลุงทำมาให้
ครับ
เองไว้แข็งแรงมากเลย
อันเนี้ยนะครับ
มีลูกค้ามาเห็นมีแต่คนอยากได้นะคะคุณลุงโต๊ะคุณลุง
ครับใช่ครับเต่านี่ผมก็ยังอยากได้เลย <laughs> เอาไปไว้ที่บ้านโอ้โหหนักขนาดเลย้ครับ
โอ ยังดีเนอะลุงเนอะเอ้ยคุณลุงพูนเนอะ
ครับ โอ้โหเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเนาะ
มีที่เคลียร์ที่เต้าโอ้มีที่ตั้ง
อ้อมมาทางเพศดีกว่าเนาะ อ่า
วิ่งมาหาลุง
เต่าใหญ่นะเนี่ย อันนี้แพนไปข้างหลังมาได้ครับ เพราะว่าอย่างว่าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับเอาลุงพูนเข้ามานี่เอาบ้านเป็นลกเลยครับ
คุณลุงหนูจะจะบอกว่าขอบคุณขอบคุณมากนะคะ เส้นสตางค์กับจีนหมละหาแมลงเนี่ย ซื้อจีนมาย่างมาเนาะลองเต่ามายังได้เขาต้องลองเต่าใหม่
เตาใหม่นะครับ อย่างไรก็ต้องลองละ จัดเตาใหม่
กุ้งเอยปลาหมึกเอยชิ้นหมูเอยเนาะ
เอาปลาทูครับปลาทูตัวว่ายังเหลืออยู่ก่อน
กูบอกแล้วกะปอกะย่างก่อน
จะได้ต่อครับ อันนี้จะย่างเลยครับ หรือว่า
สำหรับย่างสำหรับย่างจีนก็หาเนาะ
ใหญ่นะครับเนี่ย
ย่างมันเกี่ยวกับถ้ามันได้ก็หามันจะรอดลงมือนะ
แข็งแรงมากเลยครับ
คุณลุงแบบสุดยอดเลยเนาะแบบฝากอันนี้มา
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นเคลือบมาพร้อมเลยนะครับเนี่ย
พร้อมย่างพร้อมย่าง
พร้อมย่าง พร้อมย่าง
พร้อมย่างย่างเนาะ
ย่างคุณนุชครับ
แม่งพร้อมย่าง <laughs> อุตส่าห์จะลดน้ำหนัก
<laughs>
ปฏิมวยมาได้อาติน มีกายศาสตร์แล้วก็มีเต่าพร้อมกิน ขอบคุณมากมากนะคะคุณลุง
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะ จิบกาแฟแรบรรยากาศบ้านพ่อรักนะคะ เดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวเราให้ดูนะ
ชงกาแฟครับ ไฟดับแต่ก็มีกาแฟกิน
โอ้มาแล้วลุงพูนโอ้โห
โอ้ มาละ มาละ
ลุงปุ๊บมาปั๊บ มาเป็นสวรรค์
เปลี่ยนใหม่ เอามาใส่นี่แทนครับ ได้กินไว้ดิ
<laughs> อันนั้นกินไว้แต่แต่บัดได้บริการเนาะ
อ๋อ มาได้บรรยากาศนะครับ
ใช่ อันนี้ อันนี้มันอินกว่าที่ที่บ้านโน้นมีขายด้วยเนอะนี่นะ ก็แก้วแบบนี้แล้วก็มีกาแฟกาแฟนี้ ฉันคั่วเองนะคะนี่
คั่วเองเลยนะครับ
เหลือนิดหน่อยยังไม่ได้บด
ย้อนแสงขนาดเลย
อันนี้เราลองไปต้มข้างนอกเนาะ
ครับ
ค่ะ ต้มที่ไหนลุงพูนไม่บอก
ต้มไหนก็ได้ครับ
มาแม่ปัด ไม่บุ่มบอก อันนี้ไม่หมอก็หาเดี๋ยวก่อนจะเอาไปที่ไหนบุ่ม
ยาวๆ โอ้โห ตอนนี้กินแก๊สมาแล้วครับ กินแก๊สคือมาเต็มครับ
จีแล้วเด้อ
จีเลย
จีต้ม
ป่อมใจละ <laughs>
<laughs>
เออ
นี่
อืม
วันนี้ค่ะก็จะรอสักกำตะกี้ฝนมาสอยๆอู้บริการหม้อขนาดเลยค่ะน้ำนี่แดงเนอะควายดูควายควายข้ามน้ำใช่
ไปค่าน้ำ
น้ำนี่จะแดงเขาอาจจะไปต้อนแห่ได้อยู่นะคะแต่เจ้าเห็นคนต้อนแห่อยู่วันนี้จะปาลุงพูนไป
อ๋อ ครับ ไปขี่ควายหล่องน้ำ
ไปทอดแห่
<laughs>
ไปขี่ควายไปสะดมไปลดไล่ควายอะค่ะ
โอ้ บรรยากาศดีเลยนะครับ
นั่นค่ะ
เมื่อเช้าผมขับรถไปซื้อจิ้นมา โอ้
กินยัง
จิ้นหมูครับ
อ๋อจิ้นหมูเนาะ
ที่นี่จิ้นอื่นมันไม่ค่อยมีเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นจิ้นหมูจิ้นอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะที่นี่ควายเยอะมากแต่เบิ้ลบะค่าควายนะคะถ้าใครอยากจะ
มีขาย
กินจิ้นควายซื้อเข้ามาคนเดียวเนอร์สังลุ่มพุ่นนะคะ
ที่นี่มันมีขาย
ที่นี่มัน เนี่ย
ถ้าใครจะกินก็ไปเชือดเอาเอง
เชือดเอาเองปาดขาหน้าแล้วก็ปล่อยมันไปเอาใจโหดร้ายเกิน
<laughs> โหดร้ายเกินนะครับ คุณนุชนี่ก็เลยไปกินเนื้อนะครับ
นั่นค่ะ มันคนถามว่าเนี่ยมากินเนื้อ จบมาได้กับพ่อควายเนี่ยเนาะ
ครับก็เลย
จบจบ ปริญญาตรีมาได้กับพ่อควายก็เลยมากินผู้มีพระคุณเนี่ยกัน
ผู้มีพระคุณนะครับ
แม่ก็เสียไปหลายตัวแล้ว
<laughs>
ขายควายส่งควายเรียน
ครับ
เออก็เลยกลายมาเป็น ควายบ้านนาไว้แบบใจ
<laughs>
อันนี้ก็คือเราจะ
อันนี้ต้องรอเหรอครับเนี่ย
รอกะจะเย็นๆนะนี่แก๊สแต่นี่ไฟนะนี่ไฟนะ
อ๋อ ก็ ไฟมาแล้วอ่ะจะกินแบบนี้อย่างครับก็ไปกินปุ้นกัน
นั่นกะเผาบ่ไอ้ขวัญ จี้บ่
<laughs> จีบะ
จี้ต้มบ่
<laughs> จีต้มมา
เขาต้มแล้วเขาก็ต้มตรงนี้เอออันนี้คือ
อ๋อ
พี่ขวัญพี่ขวัญ
พี่ขวัญ
ครับ
พี่ขวัญ ขวัญใจของสาวๆหลายๆคนเนาะ
หืม
เสียขวัญเสียขวัญ
เสียขวัญเสียขวัญ
มันใส่
ปลาปลาขวัญครับ
วันนี้ตังก็ใจก็เทอมก็ใส่ชุดศึกษานักศึกษามหาไอ้ปะได
ผมชุดธรรมดาก็ใจอ่อนแล้ว
อ๋อ ใจอ่อนแล้วเนาะว้าวอีกหน่อยว้าว
<laughs>
ธรรมดาก็ใจอ่อนแล้วครับ
อีกหน่อย มันต้องถึงขั้นนั้นกระโปรงสั้นก็ได้เนาะ
เนี่ย อืม
เออรัดรูปสักนิดนึงก็โอเคแล้วนะ
สั้น ยาว ยาวก็ได้เพื่อไอ้เกณฑ์ขึ้น
เออไปได้ได้ทุกอย่างค่ะเออ
ไปได้อยู่
ก่อนก็มี เอ ที วี อยู่ที่ฝางก็เดี๋ยวจะมาทำที่เมืองคองมันก็
แม่นเดี๋ยวสักวันนะครับจะปลา
สักวัน เดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์
ละ อ่า
เดี๋ยวนุชจะพาพี่ขวัญเข้าป่าเอา เอ ที วี ไปคราวที่แล้วนุชขี่เคยจำได้ว่านุชขี่ขี่กับพี่ขวัญที่ไปซื้อทานที่ไลฟ์สดอยู่เนาะ
ครับไม่ขีดไป
แม่น เขาก็เอา เอ ที วี กันติดแสนไปใส่ทาน
ใช่คุ้มลงคุ้มอยู่
ไปซื้อทานมา
เพราะถ้า
ในช่องช่องขวัญเนี่ยครับตอนเช้าเช้ามานะเปิ้นมีกาแฟที่นี่ให้กินให้รีบบ่บ่ยอมบ่ยอมกินครับ
เออแม่ ไม่ยอมกิน
แล้วกิน
ไปกินที่ไหนครับ
ไปกินตังลุ่ม
ปุ้นตรงหลุมปุ้น
อ่า
ปิ๊กมาไม่ได้กินส้มน้ำหน้าเออเจ๊ก
ไฟไฟมาลง
ไฟดับ
ไฟมาลงเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถ่ายได้กินเดี๋ยวก็หายไปเลย
ไฟดับก็เดี๋ยวก็ปิ๊กลงไปเพราะว่า
อืม
พี่จะไม่ย่อท้อต่อเรื่องนี้
อืม
ไปกินน้ำรอบไหมเนาะ
สาวร้านกาแฟสวยมากร้านนู้นเองนะคะร้านฮักเมืองคองเนาะพี่ก่อนเนาะติดใจ เอ่อแต่ว่ามา ถึงเมืองคอง บ่ายโมงวะ
ไปสาม
ขึ้นมาเหี่ย นี่เหี่ยบ่ายสามมาดูมาแจ้อยู่ร้านกาแฟ
เนี่ย
ไปเจ๊อยู่ร้านกาแฟครับ
ขึ้นมามาสักเตี้ยหาว่าฝนตกอีลูก
โต๊ะนะครับ
ใจ
ไปปอปลาทูมาฝากเพื่อนกำ
หนาว
เออไปป้อไปทูมาฝากเปิ้ลแซลมอนนี่เอาไปไว้ร้านกาแฟเปิ้ล
ปลาทู ก็เอามาเกินตัวเอาไว้เนี่ยเกินตัวอยู่พุ่นเนี่ย
เออ พาไปเพิ่งอยู่บ้าง
อืม ห้ามเปิ่ง
นิสัยบันเดย์
มันย้อนแสงครับอยู่กับจัดเมินกับย้อนแสง
เศร้าขนาด
ข้าวแสงไม่ต้องเพ
แสงมันเข้าเต็มครับ
พี่ขวัญเป็นเป็นอะไรอย่างก็ เอฟ ซี ลุงเด่นแล้วก็มาหานุชเมื่อไม่ได้ก็ไอ้ขวัญมาแล้วอะ
อ่าไอ้เขาดาวพอดีอะครับ
เขาดาวเขาดาว
วันที่หนึ่งวันเกิดวันเกิดคุณนุชพอดี
เขาดาว น่ามาเป่าเค้กเนาะ
อันนี้
ได้กินปะ
ไปได้กี่เนี่ยฮะน่ะ
เออไปไปรักบ่มยูโคไปกว่าปะลูก
ปุ่นแล้วก็ปล่อยปล่อยโคมโคมลอยอ่า
เออแม่นเออพี่ขวัญ
ปล่อยโคมลอย
เออแล้วก็ จากลูกค้าก็กลายเป็นเพื่อนกันเนาะติดต่อกันตลอดเนาะพี่ขวัญเนาะ
ครับ
เออ
เนี่ยใครอยากมาเมืองฝางลูกเมืองฝางจะมาแบบแนว slow life มาได้
อืมที่ นี่เป็นเป็นได้พี่เด็กพี่ขวัญที่นี่เป็นได้
slow life ก็
ก็ดีนะก็ดีนะ
ก็เลยนะ อันนี้ครับมันมันคือว่า ถ้าคนเขาว่างานถ้าใครชอบงานแบบดิบๆเนาะงานแบบคนเขาว่าที่พักแบบ อ่าแบบต้องมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างที่ว่าที่เขา
มันต้องมามีอย่างสะดวกสบายสักอย่างเลยเนาะ
ใช่มันมีแต่ว่าพูดถึงว่าคนห้องว่าแนวที่คุณต้องการแบบห่างไกลจากสิ่งนั้นเนี่ย
อืม
เออ
สิ่งสิ่งอย่างครับ
ยังเป็นพวกไอ้พวกอย่างที่เขาก็มีบ้านท่านอยู่แล้วแต่เขามานี่เขาต้องการความความดิบความอย่างเนี้ยมันดูวิวมันดูคืออย่างน้อยนั่งเป็นชั่วโมงนอนเป็นชั่วโมงเขาพอวิวเดิมๆแต่มันมันมีความสุขคนอย่าง
แม่
มาปล่อยสมองพูดว่าพักสมอง
อืม
พักสมองเดี๋ยวพักสองวันแล้วเนี่ย
พักสองวันเพราะวันที่สาม
ผมผมผ่านไปร้านละไมบ่อยๆอ่ะทั้งวันอ่ะ
ร้านไม้ก็พัก
อ๋อพักอ๋อกลาง
พักตลอดแล้วก็อีกกับพักเป็นวันแล้วก็อีกนะ
เออ พักแก้วไปเตือน
<laughs> ขึ้นก็นักเนาะอืม
เออ เดี๋ยวสไตล์ผมชอบสไตล์แบบเนี้ยอย่างอย่างไปร้านละไมก็เป็นสไตล์อย่างที่ผมชอบอย่างร้านนี้ครับก็
โอ้ เถื่อนเถื่อนเนาะเจ้าของไปในห้องเจ้าของอะไรอะไร
สไตล์นะครับเถื่อนเถื่อน เถื่อนนะครับเถื่อนอะไรอะไร
เจ้าของเถื่อนนี่วะใช่สวยก็สวยก็
สวยสวยสวย
อืมนั่นแหละ
โอ้ถ้าแบบสวยนี่หืมมันมีแล้ว เอฟ ซี
เนาะ
อ่า เอฟ ซี นัก เอฟ ซี นักขนาด
ใจอะเปิ้นเปิ้นเกิดตั้งแต่ปากซอยออกไปแล้วเกิดบู๊ตั้งแต่ปากซอย
อืม จ้ะ เคลลี่เคลลี่มานี่กว้างกันเหรอ
อ่า
มีของนกกอง
เออ
<laughs> ของนกกอง
เปิ้นเอาของเปิ้นมาอวด ใจก็เอออืม
อ๋อใช่ อันนี้อย่าเดียวอย่าแหกมาเอาย่างอย่างนี้
ต้องจิ้นนะกะ
ตั้งจีนนะเนาะ
ก็ไอ้ขวัญก็ไปเจ้าภาพมันก็นกก็ไปเต่าแล้วกัน เจ้าภาพจิ้นเอ้ยตาย
เอา ขาหมูแล้วขาวะ
โอ้ไปใจไอ้ขวัญสั่นคอกับป้อมต้องเอาขาหมู
อืม โอ้นี่
อืม
ที่ลุงพูดเอาอย่างมาก็
ซี่โครงครับ
อ๋อย่างย่างซี่โครง
ย่างบ่ นักว่ะ
น้อยเดียว
เจ๊ขีดเดียวแบบ
เอามา
เต็ม <laughs> เต็มแบบแก
หลอดลงหูกันนะไอ้ขวัญ
ฮะ
ขีดเดียวมันจะหลอดลงหูเนาะหูมันใหญ่
เออได้ได้เอาซี่โครงใหญ่
ผมมาสองสองชิ้นได้ยะ
มันต้องเทิมใหญ่ๆลุงพูนต้องยาว
ๆเทิมใหญ่
เออผมเอามาได้ยะ
มาเกิงเล็กอะโอ้ไปได้ได้
ๆติดมัน
เพราะว่าผมเอามาแกงใส่บะแตงไง
โอ้
ผมจะมาย่าง
เออเว้ย
เป็นเรื่องเลย
ได้กินต้มมาแต่ง
กาแฟหน่อยไปแล้วกะเออกาแฟไหม้ไปแล้วกะ
เอ อกาแฟไหม้ไปแล้ว
ดิบดิบอย่า
โอ้
โอ้โหเดือดบกๆละ
นี่นี่นี่ไอ้พูน
แต่พอลืมกาแฟพอ
ไอ้พูนดูนี่ปะโอ้น้ำอ่ะ
ขอโท ษ
นี่กาแฟสุดเข้มเนอะกินแล้วตา ตั้งเกิกเด็กตานะตา
กินแล้วปากพองครับผม
ตาตั้งก็ ตาตั้งก็
ตาตั้งเกิกเด็กตานั่นคือตา
ตาตั้งกึกดึก
โอ้ยนี่จะบอกว่าแยมแยมแยมเรามีให้กินนะคะที่บ้านเพราะรักนะขอนซื้อหรือยัง คนกันเองเขาก็จะซื้อ
ซื้อซื้อไอ้ไอ้ชอบแนวเป็นน้ำพุ่น
อ๋อน้ำเนาะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวมีคนสั่งไว้สี่ขวด
แน่ออเดอร์มาแล้ว
พ่อหนาน
ป้อหนานป้อหนานสั่งไว้ครับ
พ่อหนานสั่งสี่ขวดแล้วผมว่าไปกินด้วยขายมุ้นนะ
นั่นน่ะ
ถ้าผมไปกินด้วยเฮานี่ น่าสงสัยเนอะ
เครื่องมีเครื่อง
เออ
เออมีเครื่องอ่ะสั่งไปแล้วก็บอกกินด้วยเฮาไอ้นะไปกินในหมู่
ตะคืนตะคืนตี้อู้กันนั่นนะกะ
ครับนะ
อืม
พ่อหนาน
ป้อหนาน
ขายเบียร์
พ่อหนาน
ครับ
เสร็จแล้วก็วางเลย
เจ พ่อหนานเจ
ขายสดอ๋อนันจีวันหลังต้องไปสักหน่อยนะ
ครับพ่อหนานไส้กรอก
นี่นะคะเราอย่ารีนะลุงพูนะคะให้ขวัญปั้นยิงก็ไปกินตั้งดุม
มันจะได้กิน
กิน
ดูดูพูนดูน้ำดูน้ำไอ้ขวัญดูดูดูกาแฟสิก่อนโอ้โห
หอมเลย
หอมกลางหอมกลางพ่อคนเดียวนั่นแหละ
กินแล้วใจสั่นตึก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 เลยเนี่ย
ดิบๆนี่คุณคุณ
นี่จะก็บอกว่า คุณภาพของนกก็คือแข็งแล้วก็สั่น คือ
อะอย่างแข็งครับ
ปุดอธิบายก่อน ความใครหัวได้ได้แข็งนี่ก็คือตาแข็งวันค่ำเพราะว่ามันเข้มเนาะ
ครับ
มันคั่วแบบเข้มมากเลยสั่นนี่ก็คือใจสั่นใจสั่นแล้วกินแล้วแบบ
อ๋อ ใจสั่นหวั่นไหว
เข้มไงก็เลยใจสั่นใจสั่นหวั่นไหว เนี่ยซ้ำรถมาลิ้นให้นะโคตรสั่นขนาดนั้นใจสั่นหวั่นไหว
สั่นตุ๊บๆเลยครับ
แต่ตุ๊บตุ๊บตุ๊บมาอย่าเอากาแฟใส่กู
ที่สั่นตุ๊บๆใจมันลวกปาก
ใช่ โลกบาป
<laughs> หอน
เอาแอลกอฮอล์เลย
เจ้า ยังไงวันนี้นุกก็ขอลาไปก่อนให้ลุงพูนกินกาแฟเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกับลุงพูนต่อนะคะไปดูที่ช่องลุงพูน
ไปไปด้วยกันนะครับ
ต่อจากนี้ได้เนาะ
ไปด้วยกันเนี่ย
ลุงพูน
ทำห้องมาทำห้อง
ชาแนลเสาะกินเสาะแอลตามคาราโอเกะที่โรงเรียนบอกแหละ
แถวแถวเมืองคองกัน
เอาของ
แถวแถวเมืองคองกัน
เดี๋ยวบนคลองเออเดี๋ยวบนคลองวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยเมื่อกี้หันหลังโคตร